ช่วงเจ็ดประจันบาน
สวัสดีครับแฟนๆ เจ็ดประจันบานทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ฟุตบอลลีกก็ใกล้จะเปิดฤดูกาลกันครับสำหรับลีกหลักๆในยุโรป อย่างเช่นในวันนี้นะครับฟุตบอลซุปเปอร์คัพของเยอรมันคือเอาแชมป์จริงๆจะต้องเป็นแชมป์เดเบโพคาวเตะกับแชมป์บอลลีกแต่ว่า มันเป็นทีมทีเดียวกันไงเขาก็เลย ก็เหมือนกับปีที่ดอร์ทมุนด์ได้ดับเบิลแชมป์ แล้วเขาให้บาเยิร์นเตะ ปีนี้บาเยิร์นได้ดับเบิลแชมป์เขาให้รองแชมป์อย่างดอร์ทมุนด์มาเตะด้วย แต่ปีนี้จะเล่นที่ซิกนัลอารีนาพาร์คถิ่นของดอร์ทมุนด์นะครับแต่ถึงอะไรก็ตามทีผมดูว่า สู้บาเยิร์นลำบากทีมของเจเกนคล็อปในช่วง pre-season ฟอร์มก็ยังไม่ค่อยดีอย่างในทัวร์นาเมนต์เทเลคอมครับก็แพ้กระทั่งกลัดบักนะครับเพราะฉะนั้นเจอบาเยิร์นที่โอ้โหเป๊ปคุมทีมครบเครื่องเหลือเกินครับแรงเหวี่ยงคือไม่เกี่ยวกับแรงเหวี่ยงอะความสมดุลในทีมยังดีเหมือนเดิมนะครับผมว่าบาเยิร์นของเป๊ปกวาร์ดิโอลาจะเชือดนิ่มๆดอร์ทมุนด์ของเจเกนคล็อปแบบสบายๆจะไม่สูสีเหมือนในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงหรอกครับเพราะว่าเหนือกันเยอะบาเยิร์นชนะสบายครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาพบกับรายการ Ninety-nine Guru นะครับในช่วง เจ็ด ประจันบานนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเกมระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งเป็นฟุตบอลถ้วยก่อนที่ซีซั่นจะเปิดสำหรับฟุตบอลบุนเดสลีกานะครับเป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มองดูแล้วบาเยิร์นฟอร์มยังร้อนแรงต่อเนื่องนะครับแล้วก็การเสริมทัพค่อนข้างจะดีรวมไปถึงการได้กุนซือใหม่อย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลา ส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ดูเหมือนว่าซีซั่นนี้ หลายๆคนอาจจะมองว่าไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะฮะแล้วก็กระแสคงจะมาฝั่งบาเยิร์นมิวนิก วันนี้มองว่าบาเยิร์นมิวนิกน่าจะถล่มทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แบบกระเจิงเลยนะครับฟันธงไปที่บาเยิร์นมิวนิกครับ
สวัสดีครับ ในวันเสาร์นะครับเป็นเกมเยอรมันซุปเปอร์คัพต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ สูสีดูดีมากที่สุดนะครับระหว่างเสือเหลืองดอร์ทมุนด์กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับเจอกันถูกคู่ถูกเวลานะครับเพิ่งเจอกันในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกที่สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้นะครับต้องบอกว่าเกมนี้ดอร์ทมุนด์เสียมาริโอเกอร์เซ่ไปแล้วให้กับบาเยิร์นมิวนิกแต่ว่าโชคดีที่เกอร์เซ่ยังลงให้กับบาเยิร์นมิวนิกไม่ได้นะครับตัวที่เสริมเข้ามาของดอร์ทมุนด์อย่างเฮนริกมาฮิตายานเกมนี้ลงไม่ได้ต้องพักยาวสี่สัปดาห์นะครับศูนย์หน้าหรือว่าริมเส้นอย่างมาโก้รอยส์แล้วก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ยังอยู่เหมือนเดิมขณะที่บาเยิร์นมิวนิกเสริมกลางได้แกร่งมากนะครับได้เตียโก้กันทาร่าอุ่นเครื่องล่าสุดก็เอาชนะบาร์ซ่าได้ สองศูนย์ เกมนี้ผมเชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิก จะเปิดเกมรุกใส่อย่างเต็มที่ถึงแม้ว่าจะเล่นที่เวสต์ฟาเลนบ้านของดอร์ทมุนด์ผมเชื่อว่าดอร์ทมุนด์ต้านไม่อยู่แน่บาเยิร์นกำลังมั่นใจครับบาเยิร์นน่าจะชนะที่สองประตูต่อศูนย์ครับ
สวัสดีครับผมสินพงศ์นะครับ วันนี้ก็มารับหน้าที่ฟันธงนะ ในเจ็ดประจันบานในรายการในที่นายกูรูเหมือนเดิมนะครับ มีคนบอกว่าฟันแม่นก็เลยให้มาฟันอีกนะครับ วันนี้ไปดูกันที่ คู่ซูเปอร์คัพบอลเยอรมันนะครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับคู่ปรับเก่านะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็คงจะเป็นคู่ปรับไปตลอดกันนั่นแหละนะครับก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คือสองทีมนี้เนี่ยดูแล้วโดดกว่าทีมอื่นขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าทีมที่ไล่ตามมาอย่างชาลเก้เลเวอร์คูเซ่นสตุตการ์ดอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยดูแล้วก็ตามสองทีมนี้ไม่ทันคู่นี้ก็เลยกลายเป็นคู่ที่ ต้องสู้กันน่าจะอีกหลายฤดูกาลถัดจากนี้ไปนะครับก็เกมนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับช่วงหลังบาเยิร์นฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะครับแม้ว่าจะเปลี่ยนกุนซือมาเป็นเป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้วนะครับแต่ว่า ฟอร์มการเล่นของพวกเขานี่ไม่ได้ตกลงเลยนะนักเตะก็ยังใช้ชุดเดิมๆนะครับแถมมีเสริมมาด้วยก็คือทั้งมาริโอเกอร์เซ่นะครับรวมทั้งเตียโก้คอนตาร่านะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถล่มคู่แข่งมาแม้กระทั่งบาร์เซโลนา จะมาล้างตานะครับก็เอาไม่อยู่นะแพ้ไปอีกศูนย์ประตูต่อสองนะครับเกมนี้เชื่อว่าก็น่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่ดูดีกว่านะครับแล้วก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะ เอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เคยชนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปแล้วเป๊ป กวาร์ดิโอล่านี่การันตีเลยนะว่าเกมนี้เอาจริงแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเสียท่าดอร์ทมุนด์คืนนี้เป๊ปบอกว่าโอ้โหเขาเขาจะรู้สึกแย่มากเพราะฉะนั้นเชื่อว่าเป๊ปเนี่ยคงจะเต็มที่กับเกมนี้เพื่อว่าเป็นการประเดิม นะครับถ้วยแรกของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเพราะฉะนั้นก็ฟันธงไปเลยนะเชื่อว่าบาเยิร์นชนะแน่นะครับแล้วก็สกอร์เนี่ยเผลอๆอาจจะมีขาดมากกว่าในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยแชมเปี้ยนส์ลีกชนะ สองหนึ่ง นะครับวันนี้ผมว่าอาจจะมีสัก สามหนึ่ง นะสำหรับเกม
สวัสดีครับ Ninety Nine Guru นะครับตอนนี้อยู่กับผมเก่งยิ่งยศนะครับจาก Sport Relax นะครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นกันที่ฟุตบอลซูเปอร์คัพนะครับก็เป็นฟุตบอลเขาเรียกว่าเป็นธรรมเนียมนะครับก่อนที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเนี่ยจะเปิดฤดูกาลนะครับครั้งนี้นะครับก็เป็นการเจอกันของสองทีมคู่ปรับเลยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาระหว่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับต้องบอกว่าเสือสองตัวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการห้ำหั่นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นการสร้างกำลังใจนะครับสำหรับการที่จะเปิดฤดูกาลใหม่แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเสือใต้เนี่ยมาแรงมากๆนะครับหลังจากที่เปลี่ยนกุนซือใหม่นะครับได้เป๊ปมาคุมทีมเนี่ยเหมือนเป็นเสือติดปีกนะฮะตอนนี้ เดาได้เลยนะครับว่านัดนี้เนี่ยเสือเหลืองคงไม่มีอะไรเนี่ยมาทานเสือใต้อยู่แน่นอนนะครับผมว่านัดนี้เหมือนเดิมครับเสือใต้เนี่ยต้องไล่ถลุงเสือเหลือง สองศูนย์ แน่นอนครับ
สวัสดีครับวันหยุดนะครับนายที่นายกูรูเนี่ยก็อย่าลืมดูฟุตบอลออกกำลังกายนะครับคู่แรกเนี่ยเป็นบอลซุปเปอร์คัพเยอรมันใช่ไหมฮะเดี๋ยวดูโพยก่อนอ่าดอร์ทมุนด์เหรอเจอบาเยิร์นมิวนิกตีหนึ่งครึ่งนะครับซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าบอลผิวหยวก มาแล้วนะฮะคู่นี้เยอรมันอุ้ยได้เป๊ปกวาร์ดิโอล่ามาเนี่ยทีมรับประกันซ่อมฟรีอุ่นเครื่องมาดีมากเลยส่วนเสือเหลืองเนี่ยเจอกันในนัดชิงโดนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนัดนี้นะเสมอ ไปเพราะว่าเปิดฤดูกาลสภาพร่างกายก็ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูฟุตบอลเนี่ยอย่าเล่นการพนันเยอะสวัสดีครับ
ช่วงเจ็ดประจันบาน